สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
คือจริงๆมันก็ happy ในแบบของแต่ละ phase นะครับ ตอนผมอยู่ในราชการผมก็ happy ในแบบนั้น
อ่า
ตอนออกมาก็ happy ในแบบคนอายุจะหกสิบที่วัยเจ็ดสิบก็คงจะมีความสุขแบบคนเจ็ดสิบวัยแปดสิบก็คงจะมีความสุขแบบคนแปดสิบเท่าที่จะมีได้ แต่ละช่วงเวลาของชีวิตมันจะมีเหมือนโจทย์ท้าทาย มันจะมีสิ่งที่เราอยากทำเพราะความเข้าใจชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ของเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะเลือกว่าณ ณเวลานี้เนี่ยเราอยากจะใช้ชีวิตยังไง
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวัลย์ สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ วันนี้มาพร้อมกับคำถามนะคะว่า เมื่อเกษียณแล้ววางแผนชีวิตกันยังไงบ้างคะ ยังทำงานอยู่ไหม หรือว่าเลี้ยงหลานอยู่บ้าน หรือไปเที่ยวรอบโลก คุณจะทำอะไรกันคะ วันนี้โอ๊ตจะพาไปพบกับคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ท่านเป็นจิตแพทย์ เป็นอดีตข้าราชการที่มีแนวคิดบั้นปลายชีวิตน่าทึ่ง มีความสุขกับชีวิตอย่างไม่เกี่ยวกับอายุเลยค่ะ แล้วก็ทำเรื่องใหม่ๆที่คนในวัยเดียวกันไม่ค่อยทำ วางแผนชีวิตตัวเองได้แบบที่หลายคนคงจะคิดไปไม่ถึงขนาดนั้น คุณหมอประเวศตันติพิวัฒนสกุลค่ะ
คือจริงๆการออกจากราชการมันมี หลายอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่การที่ผมติดตามแนวโน้มใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับ เส้นทางอาชีพการใช้ชีวิตอายุขัยมนุษย์นะครับแล้วก็เราอยากจะใช้ชีวิตยังไงให้ลงตัวที่สุดเราก็พบว่ามันมีข่าวสารสำคัญอันหนึ่งก็คือมนุษย์เนี่ยมีอายุยาวขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวผมเองเนี่ยถ้าดูจากพ่อแม่ผมก็มีโอกาสจะมีอายุเกินเก้าสิบปีค่อนข้างสูง มันก็เลยมีคำถามตอนอายุห้าสิบห้าว่า เฮ้เราจะ ทำงานไปเรื่อยๆจนหกสิบแล้วก็เกษียณโดยหวังว่าเราจะอยู่เฉยๆไปจนถึงวันตายซึ่งมันยาวอีกตั้งสามสิบกว่าปีฉะนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่าเวลามันสั้นลงเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะต้องอยู่อีกยาวเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งสำคัญของชีวิต ที่เราต้องการอยู่กับตัวเองเข้าหาศักยภาพภายในให้มากขึ้นเนี่ย เราไม่สามารถทำได้ดีเวลาที่เราอยู่ในงานเต็มเวลา ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ตัดสินใจออกจากราชการก่อน แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเมื่อออกจากราชการเนี่ยจะแบ่งเวลาเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะ จัดเวลาให้กับตัวเองเพื่อ พัฒนาภายในให้ดีขึ้น
อืม
ส่วนที่สองก็ตั้งใจว่าเราก็ต้องมีรายได้ต่อเราจะออกแบบระบบการสร้างรายได้แบบที่เหมาะสมกับวัยของเรา และส่วนที่สามส่วนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมก็แบ่งชีวิตออกมาเป็นสามส่วนไม่ได้เท่ากันนะครับคือส่วนของเวลากับตัวเองส่วนของการสร้างรายได้แล้วก็ส่วนของการตอบแทนคืนสังคม
โจทย์ของคุณหมอคาดคะเนไปถึงอายุช่วงสุดท้ายเลยนะคะ ร่วมกับการประเมินว่าจุดที่อยู่ณปัจจุบันจะทำให้เราไปถึงการเกษียณอย่างที่ต้องการหรือไม่ จากนั้นก็ออกแบบใหม่ตั้งโจทย์ใหม่ แล้วก็วางให้ทุกส่วนของชีวิตมาสนับสนุนโจทย์ใหม่นี้ให้บรรลุเป้าหมายค่ะ แน่นอนว่ากว่าจะได้ข้อสรุปก็คงจะต้องไปตกผลึกกับตัวเองมากพอสมควรเลย
สวัสดีครับผมหมอประเวศเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ด
โอ๊ตได้พบกับคุณหมอครั้งแรกไม่ใช่เพราะไปเป็นคนไข้นะคะ
กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ว่าไปเป็นผู้ชมค่ะ
เรา
ในช่อง YouTube ของคุณหมอนั่นแหละ ปลดล็อกกับหมอเวช คุณหมอทำโซเชียลมีเดียได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็เก่งมากด้วยค่ะ เพราะว่ายอดไลค์ใน Facebook กับ YouTube อยู่ที่หลายหมื่น จุดเริ่มต้นก็มาจากการออกแบบชีวิตหลังเกษียณนั่นเอง
ก่อนเกษียณผมมีการวางแผน career ตัวเอง
อ๋อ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 
ซึ่งมันจะมีแนวคิดเรื่องของเช่นไม่รู้เคยได้ยินไหมที่เขาเรียกว่า ทำงาน อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้
ค่ะค่ะเคยได้ยิน
อยู่ที่ธรรมชาติค่าใช้จ่ายไม่สูงแต่เขารับเงินเดือน ค่าตอบแทนจากการทำงานทางไกล
อืม ค่ะ
ซึ่งหลักคิดก็คือว่าเราทำงานเดี่ยวเป็นเหมือนเป็น
อืมอืม
ใช้ความเชี่ยวชาญ
อืม
และสามารถที่จะ connect กับคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายทั้งในส่วนที่เป็นงานเพื่อสังคมกับส่วนที่เป็นงานสร้างรายได้เนี่ยโดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถพกพาเคลื่อนที่ได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้ไม่เยอะแล้วก็อย่าทำให้ทีมหรือว่าอย่าทำให้อุปกรณ์มันรุงรังเกินนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ตั้งแต่ต้นตอนที่ ตอนที่ออกแบบ ที่จะเข้ามาทำตัวนี้ตลอดชีวิตผมชอบเรียนรู้สิ่งใหม่เป็นนิสัยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ชอบทดลอง แต่ก็มีหลายเรื่องที่เราไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ นี่พอตอนที่เกษียณเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเราจะใช้ความรู้ของเราเนี่ยแบ่งปัน นี่ก็เป็นจังหวะที่ ไอตัวแพลตฟอร์มของ
อ๋อ
ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนี่ยกำลังเริ่มเปิด Facebook ก็มี
ไลฟ์
Facebook Live แล้วก็มีพอดแคสต์ที่ค่อยๆโตขึ้น
อ๋อ
ผมก็เลยใช้การทดลองผ่าน Facebook Live นะครับทำเพจตอนแรกก็เขียนอย่างเดียว ต่อมาก็รู้ว่ามันทำไลฟ์ได้ก็ตัดสินใจเตรียมระบบเราจะใช้ฮาร์ดแวร์อะไรนะครับจะใช้คอมพิวเตอร์แบบไหนที่ทำให้การไลฟ์ของเราดี
อ๋อ อื
ต้องทำระบบเสียงยังไงต้องมีระบบแสงยังไง
ม อืม
พอทำเสร็จแล้วต่อมาเรารู้ว่าเราสามารถเอาวิดีโอนั้นเนี่ยเอาขึ้น YouTube ได้ แล้วเราก็ทำไลฟ์เสร็จเราก็ตัดต่อให้มันแค่ตัดต่อกรณีตัดต่อง่ายๆนะครับแค่แบ่งเป็นตอนแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายไม่ให้มันเยินเยอะไปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบน
ค่ะค่ะค่ะ
YouTube
สิ่งสำคัญมากกว่าคุณหมอทำโซเชียลมีเดียก็คือเนื้อหาที่คุณหมอได้แบ่งปันให้กับผู้ชมค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเราไม่ค่อยเคยได้ยิน ถึงเป็นข้อมูลทางจิตวิทยาแบบวิชาการ แต่ก็ฟังเข้าใจง่าย เพราะว่ากลั่นกรองโดยประสบการณ์และความรู้ที่สะสมมาของคุณหมอนั่นเอง
โอ๊ตว่าอันหนึ่งอะที่คุณหมอให้ก็คือเรื่องความรู้ที่ทำให้เกิดความเข้าใจหรือว่า literacy อะค่ะ ซึ่งส่วนเนี้ย ไม่ค่อยเกิดขึ้นในประเทศไทยอะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ work มากๆเลยอะค่ะ คือคุณหมอเอาเรื่องของจิตวิทยาค่ะ มาพูดในเชิงวิชาการและแม้แต่ชาวบ้านทั่วไปอะก็สามารถที่จะฟังและเข้าใจแล้วก็สำคัญเลยคือเขาเอาไปเขาฟังเข้าใจแล้วเขาก็เอาไปทำ
ความที่ผมเข้าใจ พื้นฐานทางการแพทย์เพราะจบแพทย์มา ก็จะเข้าใจการทำงานของร่างกายเข้าใจเรื่องสมองแล้วก็มีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับปัญหาทางจิตจิตใจจาก
อืม
จิตวิทยาตะวันตกวิชาจิตเวชศาสตร์นะครับ
อ๋อ
ระหว่างที่เรียนจิตแพทย์เนี่ยผมก็ไปปฏิบัติธรรมไปฝึกเรียนโยคะ ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียก็ไปฝึกไทเก๊กนะครับแล้วก็ได้มีเรียนชิกง
อืม อืม
ได้บวชที่วัดป่าทางสายอีสานนะครับ ก็มีฐานของความเป็นแพทย์ฐานของความสนใจเรื่องศาสตร์ตะวันออก แล้วก็เรื่องของธรรมะตอนใกล้จบแพทย์ก็เริ่มอ่านหนังสือแนวนี้ครับพอดีเป็นจังหวะที่
อืม
สนใจเรื่องศักยภาพมนุษย์ด้วยแล้วก็จิตวิทยาตะวันตกเนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มจากเดิมที่สนใจเรื่องโรค มาศึกษาเรื่องศักยภาพคนมากขึ้นมาศึกษาเรื่องความสุข มาศึกษาเรื่องสิ่งที่จะทำให้
อืม
ความเป็นอยู่ร่วมกันดีขึ้นซึ่ง ความรู้ส่วนใหญ่ของเขาก็เอามาจากซีกโลกตะวันออกแต่ไปวิจัยเพิ่มเติมของเมืองไทยเนี่ยมันจะมีความสนใจในส่วนที่เป็นกลุ่มของโรคก็ถูกอิทธิพลของวิชาการสมัยก่อนที่เน้นไปทางโรคมากกว่าครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งของไทยที่เป็นต้นทุนดีๆก็คือศาสนานะครับทาง
อ๋อ
ศาสนาศาสนาพุทธเนี่ยก็เป็นต้นทุนที่สำคัญมาก ตัวผมเองก็ได้รับอิทธิพลสูงมากจากการ อ่านจากการฟังแล้วก็จากการไปบวชนะครับแต่จิตวิทยาตะวันตกที่เป็นรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาทางสมองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์ความเครียดการทำงานของระบบฮอร์โมนการทำงานของร่างกายเนี่ย
อืม อืม อืม
รวมจนถึงการสร้างความสุขเนี่ยมันมาเหมือนกับมาเป็นก้อนความรู้อีกก้อนหนึ่งที่ทำให้เราอธิบายความเข้าใจทางธรรมะ ที่เป็นประสบการณ์เดิมเนี่ย ในความรู้ที่ดูมีหลักฐานมีประจักษ์พยาน
อืม
แล้วก็บวกกับความเข้าใจในความเป็นไทย
ค่ะ
ในบริบทของสังคมเราเนี่ยผมก็หยิบเอาแหล่งความรู้พวกนี้มาผสมผสาน
อ๋อ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอายุมากพอนะครับ
ค่ะค่ะ
คือทำงานมาสามสิบกว่าปี
อืม
อายุกำลังจะหกสิบแล้วแล้วก็มีแหล่งความรู้พวกนี้เราก็มาเชื่อม
เข้าใจ
แล้วก็มีคนที่มาหาเป็นประจำ
ค่ะ
เราก็ได้ความรู้จากชีวิตของเขานะครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวสารที่
เหมือนตกผลึกไหม
ที่พยายามจะสื่อออกไปใช่ครับ
เหมือนตกผลึกไหม
ใช่
ยกตัวอย่างเนื้อหาที่โดนใจมากๆในยุคนี้ให้ฟังกันสักหน่อยนะคะ โรคซึมเศร้าค่ะ คุณหมอน่าจะเป็นท่านแรกที่ออกมาพูดว่าโรคนี้ไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะ ซึ่งโอ๊ตว่าใครที่เป็นโรคนี้ฟังแล้วก็ต้องมีความหวังแน่นอน
แล้วเวลาที่ผมมองมิติของชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้มองมิติที่อธิบายด้วยเรื่องโรคหรือว่าชีวภาพทางการแพทย์
อืม ค่ะ
พอมาเจอเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยผมก็พบว่าปัญหาก็คือ พอเราอธิบายว่าโรคซึมเศร้าเกิดจากสารเคมีในสมองผิดปกติเนี่ย คนก็คิดว่านี่เป็นโรคผิดปกติที่สารเคมีฉันผิดปกติไปแล้วฉันทำอะไรมันไม่ได้ฉันต้องกินยานะครับ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เขาเสียโอกาสในการรักษาตัวเอง และปัญหาของยาก็คือ ยามันให้ผลดีในระยะแรกแต่ในระยะยาวเนี่ยมันมีภาวะที่เรียกว่าผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกาย
ค่ะ
และที่สำคัญคือถ้าเขากินยาไปเรื่อยๆโดยไม่แก้ต้นเหตุ เช่นไม่ได้แก้นิสัยทางความคิดไม่ได้แก้กิจวัตรประจำวันไม่ได้จัดสิ่งแวดล้อมใหม่นะครับ พูดง่ายไม่ได้ปรับส่วนที่ไม่เกี่ยวกับยาเนี่ย พอเขาหยุดยาเนี่ยถ้าสถานการณ์ชีวิตเขายังไม่ดีเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะกลับไปเป็นซ้ำ
ถ้าคุณหมอไม่ออกแบบชีวิตวัยเกษียณใหม่ โอ๊ตมั่นใจเลยค่ะว่าคนไทยคงไม่มีโอกาสได้ยินเรื่องดีๆแบบนี้ ขอบคุณที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราพูดคุยกับคุณหมอด้วยนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากเยอะมากที่เราได้รู้มาค่ะ โอ๊ตจะขอนำเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ทางจิตวิทยามาเล่าให้ฟังหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าใครที่อยากฟังเนื้อหาดีๆมากกว่านี้ไปกดติดตามคุณหมอได้เลยค่ะ ที่ Facebook หมอประเวชตันติพิวัฒนสกุล และ YouTube ปลดล็อกกับหมอเวชค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงพักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ลองจินตนาการสิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวย เป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ไซเบอร์บูลลี่ค่ะ ตอนนี้กำลังขยายวงกว้างในกลุ่มนักเรียน ที่น่าสนใจก็คือเหยื่อมีผลกระทบด้านสุขภาพจิต มีปัญหาในการใช้ชีวิตและสุขภาพในอนาคตด้วยนะคะ สสส และเครือข่ายเปิดเวทีเสวนาเพื่อรวมข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ปัญหา โดยจะมีการมอบข้อเสนอแก่สมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะ ไปติดตามเลยค่ะ ในยุคที่ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างทั่วถึงกันค่ะ ก็ทำให้เกิดการกลั่นแกล้งกันผ่านสื่อออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งนี้เรียกว่าไซเบอร์บูลลี่ค่ะ มีทั้งการข่มขู่วิพากษ์วิจารณ์การคุกคามทางเพศ แต่ว่าท้ายที่สุดเกิดผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคนที่เป็นเหยื่อ แล้วก็ทำให้พวกเขามีปัญหาที่จะใช้ชีวิต มีปัญหาด้านสุขภาพตามมาด้วยค่ะ ไซเบอร์บูลลี่ก็คือภัยใกล้ตัวที่ต้องรีบแก้ไขนะคะ เพราะว่าผลสำรวจมีเด็กมัธยมศึกษามากกว่าร้อยละยี่สิบถูกบูลลี่ ร้อยละสามสิบห้าก็มีพฤติกรรมว่าไประรานคนอื่นต่อ หนึ่งในประเด็นที่เด็กๆล้อกันอย่างมากก็คือ รูปร่างหน้าตาค่ะ หนึ่งในสามพอล้อเขาแล้วก็สะใจเท่ แต่คนที่เป็นเหยื่อสิคะ จิตตกเศร้าแล้วก็อยากแก้แค้น มากกว่าร้อยละสิบเจ็ดอยากจะฆ่าตัวตายค่ะ ข้อมูลนี้นะคะได้รับการเปิดเผยในงานเสวนาออนไลน์ การรับมือกับสถานการณ์การระรานทางออนไลน์ของเด็กไทย โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส กับสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน หรือสสดยค่ะ
ในการวิจัยจะพบว่าผู้ถูกระรานทางออนไลน์ ผู้ถูกแกล้งเนี่ยนะคะ มี ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งในห้า ที่เด็กเดินมา ห้า คนอย่างที่ฉันเปรียบเทียบ เด็กเดินมา ห้า คน หนึ่ง คนถูกระราน แล้ว สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ถูกระรานนะคะ ถูกระรานแล้วคิดสั้นอยากฆ่าตัวตาย และที่สำคัญนะคะ มีตัวเลขอยู่สักประมาณ หนึ่งในสาม ค่ะ ที่ถูกแกล้งแล้วจะไปเอาคืน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกระราน ผู้ระราน หรือผู้รู้เห็นการระราน มีบทบาทสำคัญมากค่ะ ที่จะหยุดวงจรการกลั่นแกล้งรังแกบนโลกออนไลน์ ที่มันทำให้คุณภาพชีวิตของเด็ก ซึ่งควรจะมีเวลาเข้าใจ แล้วก็มีเวลาสนใจศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะของตนเอง เพื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่สร้างความสามารถทางการแข่งขันของประเทศได้
ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกว่าไซเบอร์บูลลี่นั้นส่งผลกระทบมากกว่าที่คิด เพราะข้อความบูลลี่จะอยู่ถาวร วนกลับมาทำร้ายเด็กๆก็ได้อีกครั้งด้วย ซึ่งสสสไม่ต้องการให้เกิดการตอบโต้ด้วยความรุนแรง แต่ว่าต้องการให้เกิดการเรียนรู้การหาวิธีจัดการปัญหา ช่องทางในการแก้ไขที่ทำได้ทันที คือผู้ปกครอง ครูต้องให้กำลังใจ แนะนำแล้วก็ดูแลเด็กๆให้เข้มแข็งนะคะไม่ทำให้เด็กที่ถูกบูลลี่รู้สึกแย่จนถึงซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตาย นอกจากนี้ในฝั่งสมาชิกวุฒิสภาคือกำลังสำคัญค่ะที่ในอนาคตจะช่วยผลักดันในประเด็นนี้ได้ค่ะ
การกระทำของเขาเนี่ยมันเกิดผลกระทบมากกว่าที่คิดนะฮะการบูลลี่ผ่านโดยเฉพาะออนไลน์เนี่ยนะครับมันคือการปรากฏถาวรของข้อความเหล่านั้นมันเกิดการผลิตซ้ำนะฮะแล้วก็ทำร้ายความรู้สึกนะครับแล้วก็จริงๆเขาเองเขาก็อาจจะโดนบูลลี่ด้วยนะฮะว่าว่า เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับการเปิดเวทีรับฟังให้เขารู้สึกได้ว่าเออ ทำไมต้องทำนะครับนะฮะหรือว่ามีทางออกอื่นไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้คนที่ถูกบูลลี่เนี่ยนะครับ ซึ่งจะได้ผลกระทบมากกว่าเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ จัดการกับปัญหาตรงนั้นได้เนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับเราคงไม่ได้อยากให้เห็นว่ามีการโต้ตอบเนี่ยฮะเราอยากจะให้เกิดการเรียนรู้และหาวิธีจัดการซึ่งไม่ทำให้คนที่ถูกกระทำเนี่ยรู้สึกแย่แล้วก็นำไปสู่ผลเชิงลบถึงขนาดซึมเศร้าฆ่าตัวตายคิดว่าทางสวเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันผลักดันนะฮะแต่ทั้งนี้ ผมคิดว่าตัวเด็กเองนะครับครูพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยกันจัดการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจเด็กนะครับเปิดเวทีรับฟังความรู้สึกเด็กนะฮะให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ทันทีนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยการแก้ปัญหาเชิงระบบก็คงจะต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันครับ
ภายในงานมีการมอบข้อเสนอเชิงนโยบาย แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา ก็คือการสร้างระบบป้องกันปัญหา การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กก่อนอายุ สิบสาม ปี ระบบการช่วยเหลือและเยียวยาเด็กที่ถูกผลกระทบ มีมาตรการทางกฎหมายและแนวทางการทำงานที่ช่วยเหลือเหยื่อได้ การพัฒนาองค์ความรู้และการสื่อสารในสังคม กับหน่วยงานกลางที่ยืดหยุ่น เป็นศูนย์กลางดูแลเด็กและเยาวชนโดยทุกส่วนให้ความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญา พัฒนาทักษะการเป็นผู้ใช้และสร้างสรรค์สื่อที่มีความรอบรู้เท่าทัน ควบคู่กับการสร้างระบบนิเวศสื่อสุขภาวะ ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดนี้จะนำไปเสนอวุฒิสภาและกำลังจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในไม่ช้า การบูลลี่จะไม่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะ เริ่มจากการปลูกฝังจิตสำนึก ทัศนคติที่ดีให้กับพวกเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นทางออกที่ยั่งยืนทุกฝ่ายจะได้อยู่ในโลกออนไลน์ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อควรได้รับการเยียวยาและหยุดวงจร การบูลลี่ก็ต้องเริ่มการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆค่ะ สกัดปัญหาก่อนที่จะเกิดก็คือเป็นทางออกที่ดีในระยะยาวของการใช้สื่อออนไลน์อย่างมีความสุข และดูการลงพื้นที่กับสสสค่ะ การทำนาวิถีใหม่โครงการไม่เผาเราทำได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราชาวนานำร่องต้นแบบกู้สถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของคนทั้งประเทศ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ หลังเก็บเกี่ยวข้าวเกษตรกรมักเผาตอซังข้าวเพื่อความสะดวกในการไถเตรียมดินปลูกข้าวครั้งต่อไป แต่ปัญหาจากการเผานาข้าวก็มีผลกระทบตามมาอีก โดยเฉพาะปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกษตรกรอำเภอราชสารบอกว่าพอเริ่มมีการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภาครัฐ ก็เลิกเผานาแล้วเปลี่ยนมาใช้วิธีไถกลบแทนค่ะ ซึ่งทำมาแล้ว สองถึงสาม ปี สภาพดินดีขึ้น ใส่ปุ๋ยน้อยลง ทำให้ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้จากการขายฟางข้าวด้วย
มีหน่วยงานทางเกษตรเขาเข้ามาเขาเข้ามาแนะนำมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าการที่เราไม่เผาเนี่ยการที่ตีเนี่ยทำให้ให้ดินเนี่ย มันมันมีแร่ธาตุอาหารที่ที่สมบูรณ์เราก็หนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยน้อยลง
มันมีคุณภาพขึ้นอืม อืม
ข้าวเราก็ไม่ค่อยเป็นโรคอะไรเท่าไหร่อ่ะมันมีภูมิต้านทานของมัน เนี่ยที่ที่ที่เราเผามันไม่ได้ได้เป็นผลเท่าไหร่อ่ะดินก็จะกระด้าง
อืม ที่เราเห็นก็
ก็ดี
เราเราดีใจด้วยเราได้เงินค่าอัดฟาง
ที่อัดไปเมื่อเมื่อไฟที่แล้วนะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเพราะนาเราเยอะนาเจ็ดเจ็ดแปดสิบไร่
อืม จากที่ฟางที่เขาเขาอัดไปแล้วมันก็มีเศษเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตอซังอ่ะแล้วมันก็มามาเป็นมันเรามาหมักแล้วก็มันก็เป็นปุ๋ยช่วยย่อยเป็นปุ๋ยไป ไปด้วยอืม
ส่วนใหญ่แล้วที่นี่มีอาชีพทำนาค่ะ แหล่งน้ำเข้าถึงเกือบทุกพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ไร่ ทำนาได้ถึงปีละสามรอบ การกำจัดตอซังด้วยการเผาก็เร็วค่ะ แล้วก็ประหยัดที่สุด จึงต้องมีการสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรเพื่อจะทำนาวิถีใหม่ ให้ใช้วิธีไถกลบ และบอกโทษถึงการเผาทั้งเรื่องสารอาหารในดินที่เสียไป และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และการเปลี่ยนแปลงให้ได้ผลต้องอาศัยตัวช่วยเป็นปัจจัยหลายๆด้านค่ะ
การที่ไม่ไม่เผาเนี่ยนะครับมันต้องการตัวช่วยทั้งเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรทั้งเรื่องของกระบวนการซึ่งทั้งใช้สารใช้ชีวภาพต่างๆเนี่ยนะครับทั้งไถกลบกรณีบางจุดเนี่ยนะฮะใช้ไถกลบกรณีนาแห้งนะครับหลังเก็บเกี่ยวรีไถกลบอันนี้แก้เรื่องการเผาได้สองกรณีน้ำที่ถ้าน้ำถึงนี้ครับก็ใช้การหมัก หมักตอซังให้มันย่อยสลายซึ่งทั้งสองส่วนนี้ต้องการเครื่องจักรกล ต้องการวัสดุทางการเกษตรมาช่วย ต้องลงทุนครับอันนี้ผมคิดว่าภาครัฐจะต้องช่วยนะครับภาคเอกชนต้องหนุนเสริมผม นะครับไม่งั้นชาวนาก็หาแรงจูงใจไม่ได้ อันที่สามของราชสารเนี่ยนะครับที่เราแก้ปัญหาคือ เรื่องตอซังกับฟางข้าวเนี่ยนะครับ มันมีพ่อค้าเนี่ยมารับซื้อฟางข้าวชาวนาอยากขายไม่อยากเผาหรอกนะครับขายฟางข้าวได้เงินในปีต่อไปเนี่ยต้องช่วยเขา ต้องหาให้เขานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีมีตัวช่วย เกษตรไม่เผานาเกษตรแบบปลอดการเผาเนี่ยต้องการตัวช่วย
หัวหน้าโครงการ Prime Mover สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกถึงแนวคิดโครงการไม่เผาเราทำได้ ว่าจะสร้างกระแสสังคมลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยใช้กลไกการจัดการชุมชนเข้าสนับสนุนอย่างเช่น ราชศาสตร์โมเดล ที่มีนายอำเภอเป็นหัวหน้าโครงการ กำนันผู้ใหญ่บ้านคอยสอดส่องดูแลตักเตือน หากพบการกระทำความผิดจะใช้กฎหมายจับกุมเป็นวิธีสุดท้าย โครงการไม่เผาเราทำได้ในอำเภอราชศาสตร์จังหวัดฉะเชิงเทรามีเกษตรกรให้การตอบรับมากกว่า หกร้อย ครัวเรือนจาก หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน เป็นนิมิตหมายที่ดีในการมีส่วนร่วมของชุมชน และเป็นความท้าทายของการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมในอนาคตต่อไป
โครงการเนี่ยครับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันทำเพื่อตอบสนองวิธีการทดแทน ว่าถ้าไม่เผาเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างไร แล้วก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิต การมีมลภาวะให้น้อยที่สุดยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นประเด็นสำคัญที่สสสให้ให้ความสำคัญ แล้วก็เราถือว่าเราเป็น คนทำงานที่จับมือกับชาวบ้านในการช่วยเกื้อหนุนในการให้ทางเลือกที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตรวมถึงการทำกสิกรรมที่เป็นมิตรกับผู้คน ให้ชาวบ้านเนี่ยมีวิธีการแบบไหนที่ทำให้เขา ไม่เผา แล้วก็เนื่อนอกจากไม่เผาแล้วเนี่ยทำยังไงให้ใช้ประโยชน์จากฟางข้าว หรือกระบวนการต่างๆเนี่ยให้มันย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโมเดลทางเลือกต่างๆ ที่ทำร่วมกับอำเภอ ที่ทำร่วมกับราชภัฏรวมถึงองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยมีมีกสิกร โดยมีเกษตรกรเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้เสนอแพลน แล้วเราก็ทำงานร่วมกัน สุดท้ายเนี่ยก็จะนำไปสู่ด้วยความคาดหวังของสสสนะ ในการไม่ต้องเผาแล้วก็ใช้ประโยชน์ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
โดยโมเดลนี้ต้องการให้ภาคเกษตรเป็นต้นแบบกู้สถานการณ์ความรุนแรงที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของคนทั่วประเทศค่ะ ทำนาวิถีใหม่เราไม่เผาตอซังค่ะ วิธีนี้ช่วยทั้งเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินช่วยเพิ่มรายได้ แล้วก็ลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ศุกร์หน้าบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีค่ะ และใครที่มีเรื่องราวแห่งความสุขที่เป็นความสุขง่ายๆของคนไทย แนะนำมาได้นะคะทาง Facebook Page สุขแบบไทยใจพอเพียง วันนี้สวัสดีค่ะ